สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับปลูกกับบีอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะบีจะพา เพื่อนๆมือใหม่นะคะ มาลองสังเกตนะคะ ข้อแตกต่างนะคะ ระหว่างถังทองกับหนามพิกุลกันนะคะ ว่ามันมีข้อสังเกตแตกต่างกันอย่างไรเนาะสำหรับใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้หรือว่าดูออกแล้วนะคะ อันนี้ขอเป็น แนะนำนะคะสำหรับมือใหม่เลยนะคะ ที่อาจจะแยกไม่ออกเนาะว่า เดี๋ยวเรามาสังเกตไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าเขาเนี่ยมีข้อแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะ สำหรับกระถางสีดำ ทางซ้ายมืออันนี้นะคะ จะเป็นถังทองนะคะสำหรับกระถางสีน้ำตาลขวามือฝั่งนี้นะคะ จะเป็นหนามดอกพิกุลเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันไปทีละอย่างละกันนะคะ ก็ มาที่อันดับแรกนะคะ ลักษณะลำต้นของเขานะคะ ก็จะมีลักษณะนะคะเป็นทรงกลมแล้วก็เป็นทรงกระบอกคล้ายๆกันนะคะ มาอย่างที่สองนะคะ ลักษณะ สีของลำต้นนะคะ อันนี้นะคะเขาจะเป็นสีเขียวเข้มนะคะ ฝั่งขวาเนี่ยเขาจะเป็นสีเขียวอ่อนเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยหนามดอกพิกุลนะคะเขาก็จะมีลำต้นที่เป็นสีเขียวเข้มแบบถังทองเหมือนกันก็มีนะคะ แต่อันนี้คือเป็นต้นที่เขาเนี่ยไม่ได้รับการเทรนแดดที่ดีพอนะคะ สีเขาก็เลยไม่เข้มนะคะ ก็เลยอันนี้เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนเฉยๆเนาะ มาถึงข้อที่3นะคะ ลักษณะ ภูนะคะ ลักษณะสันภูของเขานะคะ เขาจะยกนูนขึ้นมา แบ่งเป็นสันภูแบบนี้เหมือนกันเลยเห็นไหมคะ ลักษณะเขาจะเป็นสันภูขึ้นมาแบบนี้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าหนามพิกุลเนี่ย เขาจะไม่ถี่กว่าเขาจะไม่ถี่นะคะ แต่ถังทองเนี่ยลักษณะภูของเขาเนี่ยจะถี่กว่าแล้วก็เล็กกว่านะคะหนามดอกพิกุลของเขาเนี่ยจะดูห่างๆแล้วก็ อวบๆแบบนี้เนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ย ต้นตอนเขายังเด็กๆมันเหมือนกันเนี่ยคือเขาจะมีความคล้ายคลึงกันมากเลยนะคะ มาอย่างที่3นะคะ ลักษณะหนามของเขานะคะ หนามของเขาเนี่ยก็จะ ชี้ตรงเหมือนกัน แล้วก็มีลักษณะที่แข็งแข็งเหมือนกันนะคะ สีของหนามเนี่ยถังทองนะคะเขาจะออกเป็นสีขาวเหลืองแบบนี้นะคะหนามพิกุลนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเขายังไม่โตเนี่ยเขาก็จะมีสี แบบนี้นะคะ สีขาวๆแบบนี้นะคะ แต่ตรงปลายเขานะคะ ให้สังเกตตรงปลายเขานะคะเขาจะมีลักษณะเป็นสีน้ำตาลนะคะ อ่อนไปจนถึงสีน้ำตาลเข้มแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นต้นตอนเขายังเด็กๆอะเนาะอันนี้คือเขามีอายุที่โตขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วนะคะ สีหนามเขาก็เลยออกชัดเจนแบบนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยสีเขาเนี่ยตอนเขาต้นยังเป็นเด็กเนี่ยลักษณะสีหนามเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวบีให้ดูชัดๆนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะมีลักษณะหนามที่เป็นสีขาวเหมือนกันนะคะ แต่ตรงปลายของเขาอะนะคะ จะเป็นสีออกน้ำตาลนะคะ สีออกน้ำตาลเป็นถึงสีน้ำตาลเข้มเนาะ มาถึง ตรงปุยตรงฐานหนามนะคะ เห็นไหมคะถังทองเขาก็จะมีปุยสีขาวๆบริเวณฐานหนามแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ตรงบริเวณที่หนามเขาชี้ขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมคะเขาจะมีปุยสีขาวๆแบบนี้นะคะ ส่วนหนามดอกพิกุลเขาก็จะมีนะคะ เห็นไหมคะเขาก็จะเป็นสีขาวเหมือนกันแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อที่ว่าเขามีความใกล้เคียงกันนะคะแต่ว่าเมื่อน้องเนี่ยโตขึ้นลักษณะแบบนี้แล้วนะคะเขาก็จะมีข้อแตกต่างคือที่สังเกตอย่างเห็นได้ชัดเลยคือสีของหนามนะคะแล้วก็ความห่างของภูนะคะความห่างของภูคือเขาจะห่างกว่านะคะถังทองเขาจะมี ลักษณะภูที่ถี่กว่านะคะ ซึ่งสองต้นนี้เนี่ย อายุเขาเนี่ยจะไล่เลี่ยกันนะคะ ก็คืออันนี้ก็จะเป็นต้นที่โตขึ้นมาแล้วนะคะเราก็เลยจะสังเกตได้ง่ายขึ้นนะคะแต่ถ้าสำหรับบางคนมือใหม่บางคนนะคะที่ไปตามร้านแคคตัสเขาก็จะเป็นต้นขนาดไซส์เล็กกว่านี้หน่อยหนึ่งนะคะสีหนามของดอกพิกุลเขาอาจจะไม่ออกชัดขนาดนี้นะคะแต่คือข้อควรสังเกตเลยก็คือบริเวณปลายหนามของเขานะคะต่อให้เขาจะต้นเล็ก ขนาดไหนเนี่ยสีหนามตรงปลายเนี่ยเขาก็จะออกนะคะอย่างแบบนี้นะคะเดี๋ยวบีให้ดูหนามอ่อนๆของเขาเนาะ เดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวบีหมุนหาหนามอ่อนๆให้ อย่างนี้นะเห็นไหมคะ เนี่ยนะคะหนามอ่อนยังไงเนี่ยเขาก็จะมีสีตรงปลายของเขานะคะ นะคะเขาก็จะมีลักษณะสีหนามแบบนี้นะคะตรงปลายคือเขาของเขาจะออกเป็นสีน้ำตาลไปจนถึงสีน้ำตาลเข้มนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยน้องเนี่ยนะคะทั้งสองต้นเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกับหนามทุเรียนด้วยอีกหนึ่งอย่างนะคะ แต่หนามทุเรียนเนี่ยบียังหาไม่ได้เนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยถ้าบีหาหนามทุเรียนมาได้เนี่ยเดี๋ยวบีจะมา VS ให้ดูทั้ง3แบบเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะบีหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่หลายๆคนนะคะ ใครที่แยกไม่ออกเนี่ยหวังว่าคลิปนี้นะคะคงจะมีประโยชน์สำหรับมือใหม่นะคะในการ ดูข้อแตกต่างแล้วก็ข้อสังเกตนะคะระหว่างถังทองกับดอกพิกุลนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะบีฝากเพื่อนๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บีด้วยนะคะคลิปหน้านะคะบีจะมารีวิวแคคตัสสายพันธุ์ไหนนะคะก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ